สวัสดีจ้าสาวพี่น้อง YouTube ทุกผู้ทุกคนจ้าแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าเมื่อนี้สาวแหล่ พาลูกมากินไอติมกับซื้อของเล่นให้พี่น้อง น้องเอลินาได้ยังลูก นี่ว่าของน้องเอลินา <laughs> อ้าวมีเสียงพร้อม <laughs> ของน้องเนยได้ยังลูก
พี ได้อันเขาเอิ้นอิหยังนะแคนน่ะ แล้วก็อันนี้
จ้าดันตัว
จ้า แล้วก็เอ่อ กาวจ้า แล้วก็
พาลูกหาซื้อของเล่นเสร็จแล้วสาวแล้วก็เลยพาลูกมากินไอติมให้พี่น้อง
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าลูกแม็กเนี่ย
ยา ลูกแม็กเอ้าเอ้า
แล้วก็อันนี้เอาไว้เขียน
ใส่ของน้องเอลินาอยู่ใส่ลูกน้องเอลินา
พี่มาเบิ่ง
<laughs> โอ๊ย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  <laughs>
เออเออแต่ไม่ได้ อันนี้
น้องเอลินากับน้องเนยกำลัง <laughs> ของเล่นให้พี่น้องเดี๋ยวสาวแล้วขออนุญาตพาลูกกินไอติมก็ได้จ้าให้พี่น้องเดี๋ยวมันสิละลายก่อน น้องเอลินา <laughs> น้องเอลินาจ๋า
อืมอืมอืมโอ้ เจ็บ
น้องเอลินาจ้าเอ <laughs> ตอนนี้น้องเอลินาได้เจ็ดเดือนแล้วอะ น้องเนยสอนน้องกดดู อ้าว กดไหมลูกกดคือใหญ่ไหมลูก
ปีวิดปีวิด
<laughs> พัฒนาการของเด็ก เจ็ดเดือน น้องเอลินากำลังคลานแล้วก็นั่งแล้วก็กำลังจำยายบอกให้กด ของเล่นกดมองใดมองใดนั่งก็จำได้ เอากดไหมลูกกดคือใหญ่เนยดูลูก
โอ้
เดี๋ยวให้น้องกดกันนะลูก
กดทั้งสองอันดู
เอลินากดดูลูก กดเร็ว เอ้ารถน้องขวบแล้วลูก
อุ๊บ
หามันกดมาพอแล้ว
กดรอว่ะ สตาร์ทเครื่องแล้ว
อันน้องเอลินากดวันนี้ลูก อ้าว นั่งจำได้แล้วพ่อพี่น้อง แย่บอกให้กดหมองนี่นั่งกับกด
สตาร์ทเครื่องเลย
อ้าว อ่ะให้น้องกดไปที่นี่
สตาร์ทเครื่อง
อ้าวเก่งเก่งน้องเอลิน่าเก่งลูกเก่งเก่ง
กดทั้งสองอันเลย มือหน่อยๆไปแต่สังเลย
<laughs> น้องเอลิน่าเก่งลูกเก่งเก่ง อ้า
เอเอลีนา
<laughs> นั่ง นั่งจอบแต่ซองมึงเย็นเลย อีหล่าคือมาซองมึงเย็นเลยลูกซองมึงเย็นเลยด้วยเย็นเลยใส่ซองมึงด้วย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไอจุ๊บจุ๊บ ไอจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อย่าซองมึงใหญ่คักไรลูกมาจี หงายขี้เคียง มันสิหัวซักนางท่านได้ตรงอยู่ นางท่านได้แข็งปานใดอยู่หัวแต่สิเริ่มนั่งได้ น้องเอลิน่าลีลีใหญ่ ลีน้องเนย เอ้า หงายขี้เคียงเลยลูกสาวแม่ เอาน้องนั่งดีๆนะลูก น้องหงายหลัง
ตึ๊ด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  อืม
นั่งไหมลูก จะเอกับเยเนยไหมลูกจะเอกับเยเนยไหมเด้อ
นั่งด้วยนี่น่ะ อึ๊บ นั่งนั่งนะ อ่ะนั่ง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 ไหมนั่งตึ๊ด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 
จ๊ะเอ๋เอลีน่าอีหลาเฮ็ดหยัง เออ เข้าไปเล่นข้างในน่ะบ่ลูก อึ๊บ เอลีน่า เอลีน่าจ๊ะเอา เอิ้นเยเนยเข้าไปนั่งเล่นนำแน่ลูก <laughs> เอิ้นเยเนยเข้าไปนั่งเล่นข้างในนั่นนำแน่ ฮะ เอาเอาเอา เนยเนยเข้าไปนั่งเล่นนำน้องแม่เนย เยเนยเข้าไปนั่งเล่นนำน้องเอลีน่าแม่เอเนย อุ๊ย <laughs> เอ้ย อืม อุ๊ย อ้าว
Papa, Papa, yes, Johnny. Do you love me? No, Johnny.
หลากินบ่ได้ลูกไอติม กินไอติมบ่ได้ <laughs> อ้าว น้องเอลิน่าจ๊ะ <laughs> นางกำลังอยากเว้า <laughs> น้องเอลิน่าได้เจ็ดเดือนไล่จ้า <laughs> อีหลาได้เจ็ดเดือนแล้ววะลูก <laughs> นั่งห้องนั่งอยากกินไอติมน้ำใหญ่ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่จะได้มีแห้งเลี้ยงลูกแล้วก็มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไป <laughs> บ่เป็น เอฟ ซี สาวแหล่ก็ได้ถ้าพี่น้องแต่ว่าเป็น เอฟ ซี น้องเอลีนากับน้องเนยก็ได้ <laughs> แม่นว่าน้องเนย
จ้า
แม่นว่าน้องเอลีนา <laughs>